สวัสดีค่ะ โอ้โห ห่างหายไปนานมากนะคะ กับการทำคลิปต่างๆของช่อง Yupa Story นะคะ เพราะว่าด้วยแบบโควิดด้วยอะไรด้วยมันไม่มีมันไม่มีเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวที่เราจะได้ออกไปพบเจอแล้วก็นำมาแชร์กับทุกคนนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่แชร์ไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราได้ Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ <laughs> นะคะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เตรียมบินแล้วนะคะ น้องแอนชิลีนั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะ สไตล์ของช่อง Yupa Story นะ เราก็อยากจะมา recap นะคะ เรื่องของคำตอบอ่าของนางงามนะคะ โดยที่ขอไปเร็วๆเนาะ
เจาะจงไปที่ ห้า คนเลยละกันที่เข้ารอบมานะคะ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยชื่นชม ที พี เอ็น นะคะที่คัดเลือกนะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังห้องดำคะแนนการเก็บตัวต่างๆใดๆที่เราติดตามมาโดยตลอดเนี่ยต้องต้องให้คะแนนนะคะว่าเค้นมากเพราะว่าเขารู้โจทย์เขามีเป้าหมายเนาะว่าจะต้องการส่งคนที่มีศักยภาพที่สุดพร้อมที่สุดไปชิงมงกุฎ
เดี๋ยวเราไปดูกันทีละคนว่าในรอบ ห้า คนสุดท้ายมีคำตอบไหนที่โดนใจแล้วก็ใช้หลักในเรื่องของวาทศิลป์ได้อย่างดีบ้างนะคะ เริ่มจากคนแรกอ่าไปดูค่ะ เราเราเราปฏิเสธไม่ได้อะว่าว่าคำเนี้ยอ่าว่าคำถามเนี้ยมันจะต้องโดนถามแน่นอนอยู่ละเพราะเรื่องที่เกี่ยวกับการเปิดประเทศหรือว่าการให้ความสำคัญกับสังคมในประเทศเราอะมันก็เป็น global issue ด้วย เพราะว่ามันกำลังจะต้อนรับชาวต่างชาติที่จะทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะคะ อันนี้เป็นคำถามที่เก็งเอาไว้ได้แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องว่าจะต้องออกคำถามในรอบ ห้า คนนะคะ โดยที่น้องแอนชิลีเนี่ยเก่งมากที่ตอบออกมาอย่างมีสติแล้วก็ใช้หลักการด้านสปีชที่ดีมาก คือจริงๆการพูดสุนทรพจน์หรือสปีชเนี่ยมันมันมันก็มีหลายแบบในเรื่องของความฉะฉานความสละสลวยของข้อมูลหรือว่า evidence ต่างๆที่เอามาขึ้นต้น ดิฉันคิดว่าแบบนี้เพราะแบบนี้จึงทำให้เป็นแบบนี้ดังนั้นดิฉันขอสรุปว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะพอดีได้ใน สามสิบ วินาทีนะคะ แต่ที่มันเหนือชั้นกว่านั้นต้องบอกว่าทุกคนสามารถเก็งคำถามเรื่องนี้ได้จากข่าวสารบ้านเมืองอยู่แล้ว แต่เธอใช้หลักที่เรียกว่า Flag to the point นะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นองค์ความรู้เล็กๆของตาลที่ได้เคยร่ำเรียนมานะคะ เกี่ยวกับการที่ผู้บริหารองค์กรจะต้องตอบคำถามสื่อมวลชน หรือการถูกสัมภาษณ์ในกรณีที่โอเคเราเตรียมข้อมูลมาในระดับหนึ่งทั้งเรื่องของรายได้ของบริษัทหรือว่าธุรกิจที่กำลังจะเติบโตต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเรามีเหมือนเรา flag flag คือธงเนาะเราปักธงในใจ flag the point เนี่ยเอาไว้ flag the point flag to the point เนี่ยวิธีการตอบแบบนี้ก็คือว่าอืมมาสิเท้าเอวรอถ้าเป็นคำตอบที่อ่าขอโทษถ้าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยฉันจะตอบเรื่องวัคซีนก่อนเลยนะคะเธอเลือกใช้วิธีนั้นดังนั้นคำตอบมันจึงมันจึงดูดีอ่ะมันไม่ได้ทำร้ายใครมันไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันเป็นคำตอบที่พลังบวกมากนะคะต้องขอบคุณทางกระทรวงนางงามนะคะเพจแล้วก็พี่บุญรอดเนาะที่ได้แปลเอาไว้ด้วยเพราะว่าณตอนที่ฟังเนี่ยคือภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ว่าจะเก่งมากอะไรนะแต่ว่าจับจับ keyword ได้พอจะรู้ว่าโอ้โหเธอ stun ด้วยคำว่าคือถ้าแน่นอนว่าถ้าเราได้รับวัคซีนที่ดีนะคำแปลเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ด้วยละกันถ้าเราได้รับวัคซีนที่ดีแล้วเราสามารถที่จะเลือกได้มันมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่านี่คือความปลอดภัยของของคนเราถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอคำถามแบบนี้แล้วย้วยปุ๊บแล้วเป็นการตอบว่าสำหรับการป้องกันที่จะเปิดประเทศในเรื่องของวัคซีนดิฉันคิดว่าทุกคนต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะคะด้วยการตั้งการ์ดให้สูงค่ะนะคะออยู่บ้านนะคะเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วเราก็จะรอดกับสถานการณ์การเปิดประเทศนี้ไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมันตื่นเต้นแล้วชุดชุดคำพูดมันจะน้อยมันจะทำให้เฮ้ยไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เยอะขนาดนี้นะคะอันนี้คือเธอแฟลกมาแล้วว่าถ้าโดนเรื่องการเปิดประเทศเธอจะพูดเรื่องวัคซีนแล้วคำตอบมันบวกอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ไปหักล้างมันไม่ได้ไปโยงเรื่องการเมืองหรืออะไรใดๆเลยดังนั้นยอดเยี่ยมมากสำหรับคนแรกนะคะคนต่อไปน้องแตงกวานะคะน้องแตงกวาได้เรื่องคำถามว่าถ้ามีโอกาสจะได้พูดกับผู้นำอยากจะพูดเรื่องอะไรนะคะแตงกวาก็ตอบได้ดีในแง่ของการที่ใช้เรื่องของการศึกษาอยากจะพูดเรื่องของการศึกษานะคะเดี๋ยวไปดูคลิปนิดหนึ่ง
I will choose the education because the education is the key to success. So the, gov- the government or the leader of the country should think about the citizens and the children more. That's how we're going to solve the education problem. And I'm the person who has a, ed- uh, a problem of the education for my whole life because I cannot afford this. But now I decided to get back to study again because of my passion.
อ่ะ สิ่งที่แตงกวาตอบดีมากนะคะก็คือว่าเธออยากจะใช้โอกาสนี้ในการพูดเรื่องของการศึกษาแล้วยกเคสของตัวเอง ยกเคสของตัวเองที่เอามาเชื่อมโยงมันเป็นมันเป็นจุดเด่นของการดึง speech ที่เอาเรื่องใกล้ตัวมาขยี้เพราะว่าเราอินไงเราอินกับเรื่องนี้แต่จังหวะของน้องแตงกวาในช่วงเริ่มต้นอาจจะเร่งไปนิดนึงเร่งแล้วก็มันเลยทำให้เหมือนตะกุกตะกักนะคะ ถ้าใครที่ได้คำถามนี้แล้วสามารถจะตอบเป็นภาษาไทยก็ตอบได้โดยใช้อวัจนภาษาที่ดูว่า เฮ้ยมันเป็นเรื่องเศร้านะนิดนึงเออมันมันเป็นเรื่องที่สำคัญซีเรียสแม้ว่าเราจะอยู่บนเวทีประกวดนางงามเนี่ยเราจริงจังได้เราส่งผ่านสายตาไปที่ผู้ชมและกล้องได้ว่า ดิฉันอยากจะพูดเรื่องของการศึกษาค่ะ เพราะว่ามองแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะ ประเทศของเราต้องขับเคลื่อนด้วยการศึกษาที่ดี อย่างตัวแตงกวาเองค่ะเป็นตัวอย่างเลยที่เคยต้อง drop เรียนไปเพราะเห็นว่าโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษาที่ดีเนี่ย มันน้อยเหลือเกิน ดังนั้น ถ้าแตงกวามีโอกาสได้พูดและผลักดันในเรื่องนี้แตงกวาจะสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่ขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จังหวะนะคะอันนี้คือคือในเวของพี่แหละเนาะก็คือก็พูดอิงไม่ได้ก็อาจจะประมาณนี้แต่สำหรับแตงกวาอาจจะ ตอนช่วงแรกไม่กระชับนิดเดียวนะคะอ่ะไปดูคนต่อไปค่ะ
สำหรับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ
อืม
มดได้เรียนรู้อิหยังหลายอย่างเลยค่ะ หนึ่ง ก็คือว่า มดเห็นว่าคนไทยซอยเหลือกันอย่างหลายเลยค่ะเฮาซอยเหลือเกื้อกูลกันเองและที่สำคัญค่ะ Miss Universe Thailand เนี่ยแหละค่ะเฮาร่วมด้วยกับโครงการ Food for Fighter ค่ะ
สำหรับมด สำหรับมดทุกคนคิดยังไงกันบ้าง ชอบที่ ยังคงคอนเซปต์ของความเป็น ลูกย่าโม นะสตรีอีสานที่เอามาขยี้แฟนคลับ นะคะได้ดีในเรื่องของคอนเทนต์ ที่ไม่ใช่ในเรื่องของคอนเทนต์ในเรื่องของ อวัจนภาษาและภาษาที่ภูมิใจ มันทำให้รู้สึกว่านี่คือ real นะคะแล้วเวทีกำลังตามหาคน real แบบนี้อยู่ด้วยมันก็เลยได้ใจ แต่ว่าสิ่งที่ เอ่อเป็นคำถามเนี่ยยากนะสำหรับมดเพราะว่า เราหาข้อดี ไม่ได้หรอกเอาจริงกับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามันมีเรื่องแย่แต่ทัศนคติใด ที่จะวัดว่าคุณมองเห็นข้อดีของมันแล้วมันไม่สามารถจะพูดออกมาเป็นเหมือนแบบข้อดีนะคะอย่างเงี้ยได้อะมันคือต้องมองในมุมของ positive คือ พยายามที่จะ optimist อะเออมองโลกในแง่บวก นะคะซึ่งมดเลือกได้ดีในการที่บอกว่ามดเห็นถึง พลังของคนไทยที่ช่วยเหลือกัน อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะใส่ความ empathy อะลูก คืออันนี้ก็เก่งได้คำถามเนี้ยจริงๆเก่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว <laughs> นะคะว่าโควิดมันมันให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าจะไปมองเรื่องของว่าโอ้โหฟื้นธรรมชาติทำให้ปะการังกลับมาสวยงามเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีนักท่องเที่ยวไปเข้าถึงอย่าลืมว่า สถิติของการตัดไม้ทำลายป่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ยมันย้อนแย้งถ้าจะเอาเรื่องของสิ่งแวดล้อมมามาเป็นตัวประกอบว่าข้อดีของมันเพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้มีข้อดี ที่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแถมยังเพิ่มขยะให้อีกด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคน work from home ทุกคน delivery อาหารมานะคะ ข้อดีคือการสร้างความตระหนักรู้อ่ะถ้าถ้าจะเอาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาพูดก็คือเราได้เห็นความตระหนักรู้ในเรื่องของการแยกขยะค่ะเพราะว่า delivery มันมาที่บ้านเราทุกวันเราต้องแยกให้ถูกเพราะว่าถ้าอย่างนั้นปัญหาขยะก็จะล้นโลกแล้วแล้วก็เห็นด้วยว่า ประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็มีแคมเปญหลากหลายอย่างมากที่รณรงค์ในเรื่องนี้ให้คนไทยเนี่ยเช่นของการใช้หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็มัดให้ถูกต้องก่อนเพื่อที่จะไม่เป็นขยะส่งผลกระทบไปยังโลกของเรานี่คือสิ่งที่มดมองว่าเป็นข้อดีอ่ะแต่ทีนี้ในเมื่อน้องมดไม่ได้เลือกในเวนั้นนะคะไม่ได้ไปในถึง global issue ขนาดนั้นอ่ะเลือกที่จะมองสะท้อนในประเทศของเราการยกตัวอย่างโครงการที่ช่วยเหลือความหิวโหยเรื่องของการ support เรื่องของอาหาร เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะที่น้องมดยกตัวอย่างมาประกอบแต่ว่าส่วนตัวนะอันนี้อันนี้พูดพูดแบบ global อะพูดในฐานะของนัก speech ที่จะต้อง global อะ พี่อาจจะไม่ยกตัวอย่างโครงการของกองประกวด เพราะว่าจริงๆมันมีหน่วยงานมันมีเยอะแยะมากมายมันมีองค์กรอีกเยอะมากที่ ที่ทำประโยชน์ในเรื่องของการช่วยเหลือแล้วเขาก็ทำมานานมากแล้วด้วยแต่ด้วยความบริบทของการที่ เฮ้ยก็ฉันจะต้องเป็น top ห้าของ ที บี เอ็น ฉันต้องเข้าทำงานเป็นทีมงานดังนั้นฉันก็ยกตัวอย่างเรื่องใกล้ตัวสิเรื่องที่ฉันเห็นว่ามันดีจริงๆอ่ะ ก็ได้ ก็ไม่ติดในจุดนี้สำหรับการตอบของมดซึ่งมองว่าตอบได้ดี ก็คือสมที่เข้า top สาม นะคะต่อไปอ่า ทารีนาทารีนาทารีใจทารีนาทารีใจก็ยังคงตอบคำถามรอบห้าคนได้ได้ปัวได้ฟาดอยู่เพราะว่าทารีนาเป็นเป็นคนอ่อนโยนอะเป็นคนจิตใจดีเป็นคนน่ารักในโดยเนื้อแท้โดยโดยนิสัยของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการตอบที่ ที่ออกมาจากใจในเรื่องของ harassment หรือว่าต้องกล้าที่จะเผชิญต้องพูดและฉันอยู่ตรงนี้ฉันพร้อมที่จะรับฟังมัน มันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะว่าฉันจะก่อตั้งองค์กรขึ้นมา มีแล้วไงก็องค์กรไงพี่บุ๋มก็มีหรือนะ มูลนิธิต่างๆก็มีหน่วยงานรัฐก็มีเพราะฉะนั้นความ empathy ของเธอมันมันสะท้อนออกมาจากใจของเธอจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ในคำตอบนี้ของทารีน่านะคะปรบมือ กล้านะคะโอ้โห top สาม โอ้โหเลย top สามเป็นคำถามปรับเซียนเพราะว่า เรียงความมากในจุดๆนี้ของประโยคคำถามที่มานะคะถ้าคุณได้รับเลือกให้เป็น Miss Universe โอเคมันเป็นการ grooming สติละ groom groom ว่า อืมมีสติมีสติ สิ่งที่คุณอยากจะ พูดในเรื่องของ climate change ในการที่จะกระตุ้น คนเหล่านั้นคนในชาติคนในโลกใครใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดเรื่องอะไรจะบอกเขา นะคะจะ convince เขาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น key message ต้องมีสติมากๆว่าเราจะพูด เรื่องนี้อย่างไร และแอนชิลีปัง ตอบแบบนี้เลย เอาอะไรมาต้านก่อน นะเอาอะไรมาต้านก่อนในเรื่องของ ยังยิ้มอยู่เลยตอนที่แบบอาคงอยากจะฟังเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมหลายคนมีดราม่าว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเธอได้ฟังสองครั้งทั้งที่เธอฟังภาษาไทยรู้เรื่องเอาจริงนะ คนที่ native เป็นภาษาอังกฤษอะบางครั้งการปูคำถามมาแบบ มาแบบเรียงความแบบนั้นอะ เธอไม่ hit to the point หรอกว่าต้องการอะไรต้องการอะไรอะไรเงี้ยพอเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ พี พี เค ส่งให้เนี่ยสังเกตสังเกต react ของเธอจากที่ยิ้มยิ้มอยู่ว่าขอเป็นภาษาอังกฤษด้วยเธอฮึบเลยนะหน้าเธอจริงจังมากที่จะแบบ มีสติกับ สิ่งที่เธอจะพูดออกไป แล้วมันเลิศมากมันเลิศมากตรงที่แบบ ฉันจะเริ่มต้นด้วยจากการพูด เรื่องของ เอ่อ หลักฐานเชิงประจักษ์ คำนี้เป็นคำที่แบบ เตรียมมงบอกได้เลยนะคะ empirical evidence เนี่ยมันมันเป็นคำทางวิชาการนะคะคำหลักการด้านวิจัยแล้วก็ มีเหตุผล คือถ้าแปลเป็นไทยว่าหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คือ มันก็คือเป็นคำยากแหละมันดูว่าเป็นคำยากถ้าแปลเป็นง่ายๆก็คือว่า เออก็จะโชว์ให้เห็นสิ่งที่มันพิสูจน์ได้อะที่มันรับรองก็สถิติที่ ปัญหา climate change มันก็มันก็มีมันก็มี evidence เนาะให้เห็นเยอะแยะมาก evidence ก็คือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาหลักฐานมีมากมายนะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษมันง่ายไงกับคำที่จะใช้ว่าโอ้หรือถ้าแบบ ง่อยๆภาษาสมมตินะอย่างพี่โอ้โหมันมีแบบว่า มีเอ่อหลาย data มากเลยค่ะหลาย data data มันคือ มันคือคำนามง่ายๆอ่ะที่จะพูดว่ามีข้อมูลหลากหลาย หรือ a lot of information about climate change and the issue blah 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 อะไรอย่างเงี้ย คือมันเยอะแต่การเลือกรวบคำด้วยการใช้คำว่า empirical evidence มันคือ touch มันคือหลักฐานทางการ ทำสถิติมาแล้วต้องแปลแบบนี้ มันคือหลักฐานที่มีการวิจัยมาแล้วนั่นเองหนึ่ง keyword ชนะแล้วนะสอง เอาอะไรมาต้านกับคำว่า neutralism เอาอะไรมาต้านก่อน คำนี้มันเป็นเหมือนลัทธิความเป็นกลางหรือความเป็นกลาง มัน balance มากก็คือว่า และอีกเยอะและอีกเยอะเยอะเยอะว่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันจะพูดก็คือเรื่องของการแสดงจุดยืนของความเป็นกลาง เพราะถ้าคุณเลือกที่จะเป็นกลางทางความคิดอ่ะ คุณไม่เป็นกลางแล้วค่ะ ประทับมาก คือตรงนี้คือแบบเตรียมมงแล้วเตรียมมงแล้วที่เหลือคือขยี้ นะคะ ที่เหลือคือขยี้แล้ว และ keyword สำคัญของเรื่องการพูดเรื่องสิ่งแวดล้อม climate change นะคะ ลืมไม่ได้คือคำนี้ความรับผิดชอบ responsibility responsibility เป็น essential นะคะของ human right ทุกคนที่จะต้องทำมัน นี่คือมง ใจใจแป้วแล้วนะ เพราะแอบแบบแอบลุ้นทารีน่าอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบริบทมันเอื้อทุกอย่างมันเอื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ยอมอ่ะ คือต้องยอมต้องให้จริงๆนะคะ พอมาอ่ะคนที่สองก็เป็นน้องมดนะคะ อันนี้คือด้วยความที่ตอนนั้นคือ ใจมันใจมันลุ้นแล้วไงใจมันลุ้นทารีน่าขอข้ามไปที่ทารีน่าเลยแล้วกันว่าเป็นแบบจับมือเลยว่าใครกันแน่ที่จะได้นะคะ ก็คือ ทารีน่าเองก็ทำได้ดีในเรื่องของการ ขึ้นต้นมาว่า สภาพอากาศมันเป็นเรื่องที่สำคัญ นะคะ แต่ตื่นเต้นน่ะดูตัวดิ shake shake มากเลยอะคำคำแปลต้องขอบคุณทางพี่บุญรอดแล้วก็กระทรวงแรงงานอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ที่ทำแปลออกมาให้แล้วอะไรเงี้ยใน Top ทู นะคะ มันตื่นเต้นแหละ มันขึ้นต้นมาแล้วว่าโอเค มันเป็นเรื่องสำคัญนะ และฉันคิดว่าเราควรจะต้องส่งต่อให้ young generation แหละ แล้วไงวะ แล้ว คำถาม key message คือจะ convince ยังไง จะ motivate หรือจะ ผลักดันจะใช้กระบอกเสียงของตัวเองในการพูดเรื่องนี้ตรงนี้ยังไง มัน lost ไปนิดนึงด้วยความตื่นเต้น แต่ต้องชื่นชมทารีน่านะคะ ที่เลือกที่จะ ทบทวนความคิดของตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยฉันพูดอะไรไปแล้วบ้าง อ่า อันนี้อันนี้คือความฉลาดของการยืนอยู่บน stage ที่ตื่นเต้นมากขนาดนั้น ฉันพูดอะไรไปแล้วบ้าง ฉันฉันพูดอะไรอ่ะ เอ่อก็โอเค มันเป็นประเด็นที่สำคัญนะ ได้พูดไปแล้วขึ้นต้น แล้วก็เราต้อง ต้องสร้างความตระหนักรู้ แต่สร้างอย่างไร อ่า นั่นแหละ เธอ เธอไม่ได้พูดแต่เธอตอบคำถามแล้วล่ะว่ามันต้องสร้างความตระหนักรู้นะ แล้วก็อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างการแยกขยะหรือหรือทำอะไรในบ้านที่เราสามารถทำได้ให้โลกมันดีขึ้น แล้วก็ถ้าเราสามารถสอนทุกคนได้ ทุกอย่างมันก็จะโลกมันก็จะดีกว่าเดิม คือในบริบทของการพูดเป็นภาษาอังกฤษอะครบ แต่มันไม่ได้ยกตัวอย่าง มันไม่ได้เชิง inspiration แบบแอนชิลี ดังนั้นสมศักดิ์ศรีมากค่ะกับแอนชิลี ในการตอบคำถามรอบ final แล้วเธอเป็นคนแรกที่ออกมายืนด้วย แล้วดูท่า strong ดูขาที่ยืน strong นะคะ เพราะฉะนั้นเราภูมิใจมากกับคำตอบของ Miss Universe Thailand ปีนี้ แล้วก็ขอแสดงความยินดีและหวังอย่างยิ่งว่าป้าพลาป้าพลาจะต้องเห็นคุณค่าตรงนี้นะคะ เห็นถึงศักยภาพของสมอง แล้วแน่นอนว่าเรามองข้ามไปได้เลย ดราม่าในเรื่องของหุ่นรูปร่าง เพราะเธอมาด้วยเรื่องของ real size beauty ไม่ว่าอีกสองวันข้างหน้าหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้ข้างหน้า หุ่นฉันจะเป็นยังไง นี่คือ real ฉันก็ฟิตได้ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันมาด้วย plus size นะจ๊ะ เด็กๆ ฉันมาด้วย real size ของฉัน แล้วสปอร์ตท่าเดินแข็งแรง มาดมั่น โอเค อาจจะไม่ได้แบบเดินแบบ <laughs> ดูแบบแอนอกเป็นแบบจริตละติน แต่ว่าโลกยุคนี้แล้วค่ะ ผู้หญิงของเรามีความงามที่หลากหลาย เอ็ม จี ไอ เอง ที พี เอ็น เอง ไม่ได้มองหาความงามที่ curve ศัลยกรรมมาแล้ว ตาสตาสตาสตาใครๆก็สวยได้ในมุมมองของตัวเอง แต่สิ่งที่ฝึกกันยาก คือ mindset คือสมอง คือสติปัญญาค่ะ ดังนั้นปีนี้ลุ้นมงสามไปด้วยกันนะคะ Yupa Story วันนี้ขอ recap สั้นๆ แค่นี้ไม่สั้นละนะ ก็ยาวอยู่ ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนชิลีนะคะ แล้วก็ติดตามการประกวดในเวที Miss Universe กันด้วยค่ะ บ๊ายบาย